สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในเหตุการณ์ที่ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่รุนแรงและเด็ดขาดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือการปฏิวัติพ.ศ. 2231 หรือการรัฐประหารโค่นล้มราชวงศ์ปราสาททอง และการขึ้นสู่อำนาจของสมเด็จพระเพทราชา ซึ่งนำไปสู่การขับไล่ฝรั่งเศสออกจากอาณาจักรอยุธยา ในช่วงปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยุธยามีความรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลของชาวต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีเจ้าพระยาวิชาเยน ขุนนางชาวกรีกที่ได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์สยามอย่างสูง คำถามคือ อะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงของพระเพทราชาในการก่อรัฐประหาร และการขับไล่ฝรั่งเศสครั้งนั้นส่งผลต่อทิศทางของสยามในเวทีโลกอย่างไร วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เบื้องหลังการเมืองที่ซับซ้อนในพระนารายณ์ เจาะลึกความขัดแย้งระหว่างกลุ่มขุนนางอนุรักษ์นิยม กับกลุ่มนิยมตะวันตก และทำความเข้าใจถึงการตัดสินใจที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์อยุธยาครั้งนี้ครับ ในช่วงทศวรรษ 1680 สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงดำเนินนโยบาย เปิดประเทศ และส่งเสริมความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฝรั่งเศส ภายใต้พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เจ้าพระยาวิชาเยน ฟอลคอน เขาคือจุดศูนย์กลางของความขัดแย้ง ฟอลคอนเป็นชาวกรีกที่ก้าวขึ้นมาเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในราชสำนักอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความสามารถด้านการทูตและการค้า ความไว้วางใจที่พระนารายณ์มอบให้ฟอลคอนทำให้เขาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในทางปฏิบัติในการบริหารจัดการการคลังและการต่างประเทศ การเปิดรับฝรั่งเศสมากเกินไปทำให้เกิดความกังวลอย่างหนักในหมู่ขุนนางและเชื้อพระวงศ์สยามเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาคริสต์และการแทรกแซงอำนาจจากต่างชาติ การอนุญาตให้ทหารฝรั่งเศสเข้ามาประจำการในป้อมปราการสำคัญของสยาม เช่น ป้อมวิชาเยนที่กรุงเทพและเมืองมะริดถูกมองเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการสูญเสียอธิปไตย พระเพทราชาเดิมเป็นขุนนางผู้ใกล้ชิดและเป็นพระนมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการทหารและการดูแลช้าง และเป็นผู้นำของกลุ่มขุนนางที่ต้องการรักษารูปแบบดั้งเดิมของสยาม การก่อรัฐประหารของพระเพทราชาถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลหลัก2ประการ 1. การเมือง ความกังวลเกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระประชวรหนัก และไม่มีพระโอรสที่แน่ชัด การสนับสนุนให้พระปีขึ้นครองราชย์ทำให้กลุ่มขุนนางดั้งเดิมไม่พอใจอย่างมาก 2. ชาตินิยม ความต้องการกำจัดอิทธิพลของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอลคอนและฝรั่งเศส เพื่อป้องกันไม่ให้อาณาจักรสยามตกเป็นอาณานิคม เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระประชวรใกล้สวรรคต พระเพทราชาและพวกพ้องได้ใช้โอกาสนี้เข้ายึดอำนาจในปีพ.ศ. 2231 โดยมีปฏิบัติการสำคัญคือ สังหารพระปีเพื่อตัดเส้นทางการสืบราชบัลลังก์ของกลุ่มนิยมตะวันตก ประหารฟอลคอน ฟอลคอนถูกจับและถูกประหารอย่างรวดเร็ว ถือเป็นการตัดหัวขบวนของกลุ่มอิทธิพลต่างชาติในราชสำนัก การรัฐประหารของพระเพทราชาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และมีผลกระทบโดยตรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสยาม ทหารสยามภายใต้การนำของพระเพทราชาได้เข้าล้อมป้อมวิชาเยนที่ทหารฝรั่งเศสประจำการอยู่ การต่อสู้ดำเนินไปช่วงหนึ่งจนกระทั่งมีการเจรจา ทหารฝรั่งเศสได้รับอนุญาตให้ถอนกำลังออกจากสยาม โดยมีข้อแม้ว่าต้องทิ้งอาวุธปืนไว้ การขับไล่ครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของอิทธิพลตะวันตกขนาดใหญ่ในอยุธยา เมื่อพระเพทราชาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ และทรงสถาปนาราชวงศ์บ้านพลูหลวง พระองค์ได้ดำเนินนโยบายจำกัดการติดต่อกับชาติตะวันตกอย่างเข้มงวด โดยอนุญาตให้มีแต่การค้ากับชาวฮอลันดาและจีนในวงจำกัด นี่คือการเปลี่ยนทิศทางของสยามจากนโยบายเปิดกว้างในสมัยพระนารายณ์สู่การระแวดระวังภัยตะวันตกเป็นเวลาเกือบ 150 ปี การปฏิวัติพ.ศ. 2231 และสมเด็จพระเพทราชาจึงถูกมองด้วยมุมมองที่ซับซ้อนในประวัติศาสตร์ พระเพทราชาถูกยกย่องในฐานะวีรบุรุษที่ช่วยกอบกู้อธิปไตยและป้องกันไม่ให้สยามตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตามการกระทำของท่านก็คือการรัฐประหาร ที่โค่นล้มราชวงศ์ที่ชอบธรรมโดยการทหาร ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามในหลักการปกครอง ไม่ว่าจะมองในแง่ใด การขึ้นครองราชย์ของพระเพทราชาได้กำหนดแนวทางใหม่ให้แก่สยาม นั่นคือการพึ่งพาตนเอง และการระแวดระวังภัยคุกคามจากต่างชาติ ซึ่งเป็นรากฐานของนโยบายต่างประเทศของไทยในยุคต่อๆมา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ และเข้าใจความซับซ้อนของการเมืองในอยุธยานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ